พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม สภาพหักกลางครับ มาดูเนื้อกัน อันนี้เราจะเห็น มวลสารที่อยู่ภายในครับ เป็นผงวิเศษทั้งห้าของสมเด็จพุทธจารย์โต ปัทมังอิทิเจติดิสิงเหมหาราชและก็พุทธคุณ เป็นพระแท้หรือไม่ก็ต้องดูที่ความเก่า พระองค์นี้เก่ากว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ในยุคของ หลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังแน่นอน และก็มีความเก่าลึกลงไปจนถึงสมเด็จพุทธจารย์โต สังเกตได้จากที่เนื้อเซตกันจนเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นขาวนมข้นนะครับ หรือว่าเป็นคล้ายๆ เนื้อฟันเลยครับนี่ ดูที่ความเก่าของเนื้อเป็นหลัก และก็มวลสาร หลักของ องค์พระ ดูความเหี่ยว ย่น และก็บริเวณที่รอยปีแยกจะมีแคลไซต์มีอะลาโกไนต์ขึ้นปกคลุมจนเป็น ผิวที่จะประสานกันที่เขา นิยมเรียกกันว่าการซ่อมผิวของพระสมเด็จนั้น บริเวณรอยซุ้ม ที่เป็นสันนูนก็จะมีความเหี่ยวม้วนตัว ครับ พระองค์นี้น่าจะมีการเคลือบลักมาก่อน เราจะสังเกต ในบริเวณร่องลึกจะมีคราบลักยังฝังตัวอยู่ เมื่อเรามองผ่านชั้นผิวพระลงไปเราจะเห็นผงวิเศษที่แยกตัวออก ออกมาเป็นก้อนๆเนี่ยครับ เนื่องจากว่าในการผสม มวลสาร รวมกับปูนเปลือกหอยซึ่งเป็นวัตถุวัสดุหลักที่ใช้ทำองค์พระนั่น เมื่อผสมกันแล้วนี่ก็จะไม่เข้ากันได้ดีครับ เมื่อเราเมื่อทำองค์พระแล้วก็เวลาผ่านไปเนี่ย ผงวิเศษกับกลุ่มของ ปูนเปลือกหอยเนี่ยก็จะ แยกออกจากกันทำให้เรามองเห็นเป็น ด่างๆขาวๆลอยอยู่ในองค์พระ ก็จะเห็นว่าเป็นธรรมชาติของพระที่สร้างจากปูนเปลือกหอยที่ผ่านเวลามาเป็นร้อยปี ประกอบกับมวลสารหลักต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษพระกำแพงซุ้มกอ เราจะเห็นเป็นออกสีแดงส้ม และยังมีกรวดใสๆนะครับ หรือว่าเม็ดพระธาตุติดอยู่ด้วย พิจารณาได้ง่ายมากครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมองค์นี้ ว่าเป็นพระที่ถึงยุคแล้วก็มีมวลสารของพระสมเด็จ เรามาดูข้างหลัง ข้างหลังจะมีร่องรอยของความบิ่น พื้นหลังนี่จะไม่เรียบตึงครับ จะมีความ หนึกนุ่มในตา เป็นการเหี่ยวยุบย่นของ ปูนเปลือกหอย มีบางจุดที่มีเศษของ พระกำแพงสูงกอ เศษของ นี่จะเป็นกรวดเทา แล้วก็มี ผงถ่านนะครับก็จะกระจายอยู่ ซึ่งวัสดุเหล่านี้จะเป็นมวลสารหลักของสมเด็จพุทธาจารย์โตในการสร้างพระสมเด็จของท่าน จุดนี้เป็นกรวดเทากรวดเทาก้อนนี้ถ้าหากว่าท่านที่ได้ติดตามในพระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายจะเห็นว่า ของผมก็จะมีอยู่องค์หนึ่งที่มีกรวดเทาอย่างนี้ติดอยู่ ดังนั้นจุด ที่ฟันธงได้เลยก็คือความเก่าและก็มวลสารที่อยู่ในนี้ จุดนี้ก็จะเป็นกรวดสีขาวขุ่น รวมถึงเศษพระ กำแพงนะครับออกสีแดงส้มติดอยู่ด้วยนะครับบริเวณนี้จะเป็นขอบข้าง จะมีร่องรอยของการตัดความเหี่ยวความยุบความย่น ความชัดเจนของมวลสาร การหดตัวของปูนเปลือกหอย การ งอกของอะลาโกไนต์การงอกของแคลไซต์นี่ก็จะเป็นกรวดเทาอีกเม็ดหนึ่ง อยู่บริเวณขอบตัดขององค์พระพอดีและก็จะมี เม็ดพวกผงถ่านสีดำๆครับมีเศษพระกำแพงซุ้มกอ ผงถ่านนี้จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ อย่างองค์นี้ด้านขอบข้างก็ยังมองเห็นนี่ เป็นผงถ่านสีดำๆ